สวัสดีครับ ผมกันต์เชียงใหม่นะ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ วัดสัตหีบนะครับ แบบนี้นะ เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะ รุ่นนี้ก็จะมีเป็นอัลปาก้าชุบด้วยนะนะครับ แล้วมีทองแดงแบบนี้นะครับ ขอบข้างประมาณนี้นะ ก็เป็นเหรียญที่ไม่ทันท่านนะครับ แต่ก็จะมีเกจิปลุกเสกมากมายนะครับนะนะครับ ก็ เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะนะครับ แต่องค์นี้ผิวไฟไม่ค่อยมีนะครับ มีตามซอกนิดหน่อยนะครับ องค์สวยก็จะส้มทั้งองค์นะครับ นะแต่พระไม่อาจจะผ่านการเก็บไม่ดีนะนะครับ ก็เลยทำให้ผิวไฟหายไปนะ นะครับ นี่ดูเส้นซ้อนคมๆนะครับ แบบนี้นะ เผื่อใครเจอนะครับ ยินดีรับเช่านะ แบบนี้เล่นหา ประมาณพันห้าสองพันนะพันห้าสองพันบวกลบแล้วกันนะพันห้าสองพันบวกลบแล้วแต่ความสวยนะนะ นะครับ แบบนี้ก็น่าจะพันกว่าบาทถึงสองพันนะแล้วแต่นะครับ นะใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับพันกว่าบาทถึงสองพันแล้วแต่ความสวยเลยนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line id at sign guncm นะครับ at sign guncm นะครับขอบคุณครับ